ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง นางแบบดังชนะคดีถูกทำร้ายร่างกาย2ปีก่อน หากย้อนไป2ปีที่แล้วโนอาพันมนจิราพัฒนสกุลนางแบบและผู้เข้าประกวดจากเวที Miss Tourism World 2021 โพสต์ภาพและเรื่องราวถูกทำร้ายทำให้ได้รับบาดเจ็บบนใบหน้า ล่าสุดวันนี้ 10 กรกฎาคม เธอโพสต์แจ้งอัปเดตคดีผ่านสตอรี่อินสตาแกรม NOAHNAPHAT บอกว่าโนอามาแจ้งข่าวดีให้ทราบสั้นๆค่ะ การพิสูจน์ของศาล2ปีกับการรออย่างใจเย็นคดีที่โนอาได้ฟ้องอาญาคีมินได้รับการพิพากษาจากศาลแล้วตอนนี้โนอาชนะคดีกับจำเลยทั้งสองคนวันนี้ศาลพิพากษาแล้วว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันกระทำผิดจริงตามที่โจทก์ฟ้องสั่งจำคุก1ปีลดโทษให้เหลือคนละ9เดือนแต่เนื่องจากจำเลยยังไม่เคยถูกโทษจำคุกมาก่อนศาลจึงให้รอลงอาญา2ปีและปรับตามกฎหมายตอนนี้ทางฝั่งโนอากำลังมีการพิจารณาคดีเพิ่มเติมอยู่ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลให้ลงโทษจำเลยตามสมควร แต่ทั้งนี้ต้องขอบพระคุณศาลที่มีความเป็นธรรมอย่างสูงใครที่อ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเป็นกำลังใจให้โนอามาตลอด พี่ๆทุกสื่อข่าวผู้คนจากทุกช่องทางที่ออกมาปกป้องขอบคุณจากใจจริงๆนะคะคดีมิ้นคีเป็นข่าวเมื่อ2ปีก่อนทำร้ายร่างกายสิทธิเสรีภาพพยายามอนาจารเหตุพยายามกระชากเสื้อผ้าขออนุญาตแจ้งเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดค่ะออกมาพูด ในครั้งนี้เพื่ออยากบอกทุกคนว่ารักษาสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้เถอะนะคะอย่ายอมแพ้ให้กับการเรียกร้องความถูกต้องเราไม่จำเป็นต้องโต้ตอบกับความรุนแรงที่ได้รับมาด้วยวิธีเดียวกันกับที่พวกเขาเลือกทำเพราะวันหนึ่งสิ่งที่เรากระทำมันจะติดตัวเราไปตลอด